สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction นะครับผมเป็นถือว่าเป็น special reaction แล้วกันนะครับผมเนื่องในวันเกิดของน้อง MewSuppasit นะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับผมก็เป็น Mew Day เนาะวันนี้ วันนี้ก็เลยขอยกคลิปสั้นๆนะครับสองคลิปนะครับเป็นคลิปสัมภาษณ์นะครับของน้องมิวนะครับเมื่อประมาณช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับที่เป็นของแพรวนะครับแล้วก็ของสุดสัปดาห์เอามารวมกันในคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นการ reaction เพื่อฉลองวันเกิดให้กับน้องมิวแล้วกันนะครับก็ขอให้น้องนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับผมมีคนรักมากๆนะครับผมใครๆเห็นก็รักนะครับผมแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับมีคนรักมากขึ้นในทุกๆวันนะครับผมแล้วก็ขอให้ทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จสมตามที่ปรารถนาไว้นะครับผมโอเคอ่ะวันนี้ตอนนี้ก็อายุ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับผมก็เพิ่งผ่านเลขสามมานะครับผมก็ขอให้เป็นเลขมงคลแล้วกันนะครับผมเปิดรับปีแรกของช่วงชีวิตอายุ สามสิบ แล้วกันนะครับขอให้ทุกอย่างเฮงๆๆนะครับโอเคอ่ะ วันนี้เรามา reaction กันนะครับมีสองคลิปด้วยกันนะครับคือคลิปแรกของแพรวแมกกาซีนก่อนนะครับผมชื่อคลิปว่ารู้จัก MewSuppasit ให้ลึกยิ่งกว่าเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมวันนี้ก็พี่เตรียมทุกอย่างมานะครับสีฟ้านะครับเหมาะกับวันจันทร์นะครับผมเป็นสีมงคลในวันจันทร์แล้วกันนะครับถือว่าเราก็ต้องเอาฤกษ์เอายามนิดนึงเพราะว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะ concentrate กับเรื่องสีมงคลนะครับเพราะเราจะมาใช้สีอื่นไม่ได้ต้องเอาเป็นสีมงคลเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับกับคลิปแรกรู้จัก MewSuppasit ให้ลึกยิ่งกว่าเดิมของแพรวแมกกาซีนครับ ดูซิมีตรงไหนที่เรายังไม่รู้บ้างเราก็ดูคลิปน้องมาเยอะอยู่นะ
สวัสดีแฟนๆแพรวทุกคนนะครับผม ผมMewSuppasitครับ Hello guys, <laughs> I'm MewSuppasit. It's nice to meet you.
ความสายมูที่สุดของพี่มิวคืออะไร
สายมูเหรอครับ ก็เหมือน
น่าจะเยอะนะ
ก็อย่างที่คนทราบแหละ ชอบแต่งตัวตามสีมงคลประจำวันพยายามหลีกเลี่ยงแล้วกัน
พี่ก็แต่งนะ
หลีกเลี่ยงความกาลกินีครับผมเขาบอกว่าตอนตื่นเช้ามาให้ก้าวขาขวาลงจากเตียงข้างขวาแล้วจะโชคดี
อันนี้อันนี้พี่ไม่เคยทำนี่นี่หนักแล้วนี่เยอะอยู่
ตื่นมาก็เลยแบบเหมือนจะพลิกข้างซ้ายก็ไม่ได้ต้องแบบ เอาเท้าขวาไปข้างขวาแล้วก็ลงก่อนแล้วข้างซ้ายค่อยตาม มีครับ ก็กลับมานอนใหม่แล้วก็ครับ
จริงจังมาก
<laughs> ถือว่านอนใหม่อีกรอบ reset เจชอปเปอร์ได้ไหมใจอ่อน <laughs> ต้องบอกว่าน้องอันนี้นิสัยดีอยู่แล้ว แต่บางทีเขาจะมีแบบเหมือนก็งี่เง่าบ้างตามตามสไตล์อะไรพวกนี้ครับผมแต่ก็รู้สึกก็แล้วแต่เลยอะไรบางทีก็คือเขาเข้าใจเวลาเขาเห่าเยอะอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเหมือนเขาระวังให้เราแหละ
พอเรื่องหมาแล้วคุยกันยาวจ้ะ
มีนู่นมีนี่มีนั่นมาอะไรเงี้ยก็อยากก็อยากจะเตือนเราไม่เป็นไรเห่าไปเถอะ
พอน้องชอปเปอร์นี่คือน่าเป็นที่รักที่สุดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวพอเบื่อเดี๋ยวก็ไม่ <laughs> ก็หยุดเห่าเอง ถ้าตอนเมื่อก่อนจะมีดุบ้างครับเหมือนเวลาแบบเหมือนต้องให้เชื่อฟังบ้างอะไรเงี้ยแต่หลังๆก็ไม่ค่อยน้องก็เข้าใจแหละว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเด็กเลย
ของเวลาคนเดียว
โอ้ชอปเปอร์ครับใครน่ารักใครน่ารัก <laughs> พี่ท้อง
เรื่องนั้นระหว่างมิวกับชอปเปอร์เหรอ
เอาจริงเห็นหน้าชอปเปอร์ก็น่ารักแล้วอะแล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งคือฝันครับผม ฝันว่าเหมือนชอปเปอร์ตัวใหญ่เท่าแบบไซบีเรียนเลย <laughs> ก็คือแบบความปอมแบบปอมหน้าหมีกลมๆตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วตัวใหญ่เท่าไซบีเรียนแล้วมากอดโอ้โห นุ่มฟูมากแต่ฝันนะฝัน <laughs> ถ้าเป็น Spaceman ก็น่าจะเหงาไปหน่อยนะเพราะว่าแบบ Spaceman เป็นเพลงคนเหงางั้นตอนนี้เอาเป็น Before four thirty She Said แล้วกัน
อ่า
น่ารักครับผมเพลงน่ารักเพลินๆดีครับ So I told her she looks lovely like a classic movie cliché <laughs> ก็ขอฝากแพรแมกซีนนะครับผมฉบับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับด้วยนะครับผม
เพลงคง เพลงคนข้างรัก เสียงนุ่ม อ่าหนึ่งคลิปนะครับผมก็ รู้จักอะไรกับมิวมากขึ้นนี่ไงน้องไม่คิดว่าน้องจะมูสุดขนาดนี้ โอ้ยมูจริงคืออารมณ์แบบว่าขนาดก้าวขวาลงจากเตียงนี่ก็คือแบบสุดมากนะแล้วขนาดว่าถ้ากังวลคือต้องคือต้องถือว่าเยอะประมาณที่รู้สึกว่ากังวลใจอ่ะเพราะว่าถ้าแบบมันจะมีคนที่แบบว่าเยอะแบบว่ารู้สึกว่าถ้าทำลงไปแล้วแล้วถ้าไม่ได้ทำจะรู้สึกว่าไม่โอเคกับวันนี้หรือไม่โอเคกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยก็ขนาดถึงต้องกลับไปนอนบนเตียงใหม่แล้วก็ก้าวขวาก้าวก้าวขาใหม่อ่ะจริงๆมีคนแบบนั้นอยู่ ข้างๆตัวเราก็มีก็คือ บ้านฉันนี่แหละมีอยู่คนนึงอะไรเงี้ยเออฉันก็ที่บ้านก็มีคนที่เป็นแบบคล้ายๆมิวอยู่คือรู้สึกว่าถ้าทำแล้วจะไม่สบายใจเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้สำเร็จในวันนั้นให้ได้อะไรเงี้ยแต่ของเราก็ได้รับอิทธิพลมาประมาณนึงก็จะเป็นแนวใส่เสื้อสีมงคลเหมือนกันนะฮะก็จะจำได้ว่าสีวันนี้สีอะไรมงคลอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใส่สีไหนมงคลอะไรเงี้ยอืมก็จะเป็นแนวนี้เหมือนเหมือนกันก็เข้าใจอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าสีมงคลเนี่ยเสื้อมีผลนะอย่างน้อยๆมีผลทางจิตใจรู้สึกว่าวันนี้ฉันใส่สีมาแล้วฉันแบบโชคดีฉันต้องโชคดีอะไรเงี้ย เออมันจะมีความแบบผลทางจิตใจอยู่อะไรเงี้ยอืมเพราะว่าเคยตอนแรกไม่เคยเชื่อเรื่องนี้แต่เคยเพลินว่ามันมีงานงานหนึ่งที่เคยไปดิวแล้วก็ดิวไม่ผ่านสักที แล้วมันก็จะเป็นทุกๆวันอังคารที่ต้องมาประชุมงานเรื่องนี้อะไรเงี้ยวันนั้นก็เลยจัดไปเลยสีที่แบบเด่นและอำนาจฉันต้องดิวงานให้ผ่านอะไรเงี้ย มันผ่าน แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เทคนิคสีนี้มาตลอดในวันนั้นที่ต้องประชุมงานแล้วก็ผ่านทุกครั้งก็รู้สึกว่าตั้งแต่นั้นมาฉันก็เลยคลั่งไคล้สีมงคลเหมือนกันก็เลยตอนตอนนั้นก็คือใส่เสื้อสีมงคลตลอดเหมือนกันไม่จะแบบตู้เสื้อผ้าที่เซ็ตไว้เลยเชิ้ตทำงานนี่ต้องแบบมีสีมงคลตามนั้นแล้วก็จัดให้ลงสีทุกๆวันอะไรเงี้ยอืม มีปัญหาอย่างหนึ่งของการทำทำสีมงคลเคยไหมทำให้เราอะตู้เสื้อผ้าเราอะสีมันน้อย คือมันเหมือนกับว่าเราจะมีอยู่ไม่กี่สีที่เราใช้อะไรเงี้ยแล้วเราใส่ได้เช่นแบบบางทีสีแดงอย่างเงี้ยถ้าเป็นพี่มิวก็ใส่รอดแต่เราเราใส่สีแดงยังไม่รอดอย่างเงี้ยหรือจะเป็นสีเหลืองเงี้ยก็เป็นพระไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่รอดเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางสีที่เราใส่ได้เพราะฉะนั้นสีในตู้เสื้อผ้าก็จะน้อยลงการเลือกสีเข้าตู้เสื้อผ้าก็จะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนของคนที่ใช้สีมงคล อืมอ่ะโอเคครับมาต่อกันที่คลิปที่สองดีกว่านะครับผมกับสุดสัปดาห์นะครับผม คิว แอนด์ เอ เหมือนกันนะครับ MewSuppasit นะครับคุยเพลินๆกับ MewSuppasit ครับอ่ะเรามาดูกัน
สวัสดีครับทุกคนผม MewSuppasit ครับผม เอาจริงๆอันนี้ไปดูดวงมาเองครับผมตอนแรกชื่อมิวแต่ว่าเกิดวันพฤหัสแล้วเขาบอกเป็นกาลกินี
เออไม่รู้ชื่อใหม่ของชื่อมิวเลยอะ ดูด้วยอีกแล้ว
<laughs> นอนหนูเป็นกาลกินีเลยเปลี่ยนเป็น
อ๋อนอนหนูนอนหนูไม่ควรใช้วันพฤหัส
ใกล้ๆเป็นมิวแล้วกันนะครับผม
อืม
ความใฝ่ฝันตอนเด็กอยากเป็นนักบินอวกาศครับเพราะว่าตอนเด็กเป็นคนที่ชอบแบบชอบวิทยาศาสตร์มากๆครับผมแล้วก็ตอนนั้นได้ดูเรื่องอาร์มาเกดดอนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยการเป็นนักบินอวกาศเท่มากๆเลยก็เลยคิดว่า
ก็เลยเล่นเอ็ม วี Spaceman
วันหนึ่งคงอยากเป็นนักบินอวกาศมากๆ ปัจจุบันเนี่ยแหละครับผมชอปเปอร์เนี่ยแหละครับปอมเมอเรเนียนก็ตอนนี้ก็อายุแปดขวบแล้วครับก็เป็นคนที่ไปรับมาเองจากฟาร์มเลยแล้วก็คอยดูแลมาตลอดครับผมเป็นน้องที่ทำอะไรไม่เป็นเลยครับเหมือนนั่งน่ารักน่ารักเฉยๆก็คือคือไม่ดื้อไม่ซนอะไรเลยครับผมน่ารักมากๆ
ชอปเปอร์ จริงๆแก่กว่าเรานะแปดขวบเนี่ย
ผมอาจจะชอบการ์ตูนเรื่องดิจิมอนมากๆแล้วมันจะมีคล้ายๆเป็น
วัยเนี่ยเนาะสามสิบ
เป็นหุ่นนิ้วใส่ยางอะครับผม แล้วก็แต่ว่ามันจะเป็นเป็น blind box เป็นกล่องสุ่มเวลาซื้อมาเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างในเป็นอะไรบ้างก็คือมันจะได้ซ้ำเยอะมากๆแล้วจนเราแบบคือเก็บตังค์ก็ได้น้อยตอนเด็กๆกินข้าวก็หมดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องขอตังค์มามามาซื้อด้วย เป็นคนชอบหลายวิชาครับผมชอบทั้งแนวดนตรีศิลปะชอบเลขด้วยชอบวิทยาศาสตร์ด้วยครับผมก็ค่อนข้างจะได้เกรดโอเคอยู่ครับ
ก็น่าจะโอเคแหละไม่งั้นไม่เล่นร็อกเตอร์หรอก
เห็นแบบนี้นะครับผมผมเคยได้รางวัลคัดลายมือ <laughs> แต่ตอนนี้ปัจจุบันคืออ่านโน้ตเพื่อนอ่านไม่ออก <laughs> แล้วเคยไปนี่ด้วยตอนเด็กเคยไปแข่งเกมยี่สิบสี่ครับผมที่มันจะเป็นแบบเหมือนประมาณว่าให้เลขมาสี่เลขอะเราต้องบวกลบคูณหารกันได้ยี่สิบสี่เลยครับเป็นตัวแทนโรงเรียน
อ่า น่าจะถนัดเลขเนาะเพราะว่าเรียนวิศวะขนาดเนี้ย
ตอนเด็กๆเนี่ยเคยเป็นนักกีฬารักบี้ครับแต่ว่าก็เล่นถึงแค่ป หก เล่นตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก อะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเข้าวงดนตรีมีเล่นแบบเล่นรักบี้มีว่ายน้ำครับผมแล้วก็วิ่งแล้วก็ถ้าโตมาก็จะแบบเล่นแบดมินตันเล่นบาสอะไรพวกนี้ครับ
อืมเล่นรักบี้ด้วย
คุณไม่ทานกาแฟเลยครับผมถ้าทานได้ก็จะเป็นแบบทานมอคค่าอะไรพวกเนี้ยที่มันมีส่วนผสมของนมเยอะๆหน่อย อย่าบินได้แล้วกันครับตอนนี้รถติดมากเลยครับอยากไปทำงานแบบไวๆอะครับ
วาร์ปดีกว่าพี่ว่า
วันพีซได้ไหมครับหนังสือการ์ตูน <laughs> ชอบวันพีซมากเลยทุกคนตอนนี้ก็เนี่ยร้อยประมาณร้อยร้อยหนึ่งเล่มแล้วครับผมก็ถ้าทุกคนได้ไปติดตามก็บอกเลยว่ามีเนื้อหาที่แบบนอกจากความสนุกแล้วมีเนื้อหาเต็มไปหมดเลยทั้งเรื่องแบบความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวเรื่องการเมืองเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายก็ฝากวันพีซด้วยครับ
เป็นการ์ตูนที่ดีนะฮะ ภาพไม่สวยแต่การ์ตูนดีมาก
ชอบทำตอนรถติดเหรอครับฟังเพลงครับผมแล้วก็นั่งเล่นมือถือเล่นเกม อยากไปโผล่แบบทุกประเทศเลยได้ไหม อยากแบบไปคอนเสิร์ตไป fan meeting กับแฟนๆต่างชาติมากๆเพราะว่าโหพอโควิดมาปุ๊บคือไม่ได้เดินทางนานมากๆแล้วครับแล้วก็ไม่ได้เจอแฟนๆต่างชาติเลยรวมทั้งประเทศไทยด้วยเพิ่งมีโอกาสกลับมาได้แบบมีอีเวนต์นิดหน่อยช่วงแบบช่วงที่ผ่านมาเดือนสองเดือนนี้เองครับผม
อ่าอุ้ย พูดเรื่องนี้ยังไม่ได้แบบ meeting สักทีเนาะกับต่างชาติเนาะ
อยู่บนเครื่องบินเหรอครับนอนครับ
นอน
เป็นคนที่นอนหลับง่ายมากๆครับปกติก็คือ
โชคดี
ยังไม่ take off เลยอะหลับแล้ว อยากแบบเดินทางรอบโลกเลยครับถ้าแบบเราได้สามารถแบบเดินทางจากไทยแล้วไปแบบทีละประเทศแล้วจนครบทั้งโลกมันคงจะเป็นทริปที่แบบเจ๋งมากๆ
โอ้โหพี่มิวไม่มีเวลาแน่นอนอ่ะ
ก็เนปาลแล้วกันครับผมเคยมีโอกาสไปเนปาลครับตอนนั้นไปกับที่บ้านแล้วก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนป้าป้าที่เป็นไกด์อะไรพวกนี้ด้วยครับผมก็ไปแบบไปกันใหญ่ใหญ่ๆมากๆหลายๆคนจากเมืองหลวงของเขาต้องนั่งรถบัสไปที่อีกเมืองหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมจุดหมายปลายทางซึ่งเขาบอกสวยมากๆแล้วระหว่างทางคือเราต้องนั่งรถบัสแล้วคือข้ามภูเขาเพราะประเทศเนปาลเป็นประเทศภูเขาใช่ไหมครับ ประมาณแบบหกชั่วโมงอยู่บนภูเขาขึ้นลงภูเขาหกชั่วโมงอ้วกเกือบทั้งรถเลย <laughs> แต่ผมยังอยู่รอดอยู่ไอ้รถบัสเนี่ยแอร์แบบแอร์พัง นั่นคือความที่ประเทศเนปาลแบบสูงมากๆมันอยู่ใกล้พระอาทิตย์มากๆมันไม่ได้หนาวนะทุกคนมันร้อนมากๆแล้วแอร์พังก็คือแบบโอ้โหทรมานมากๆแต่พอเราไปถึงจุดหมายคือเป็นแบบมัน
อ่าร้อนอีก
Lord of the Rings เลยอะสวยแบบสวยมากๆจริงๆคือโรงแรมคือตั้งอยู่กลางน้ำเป็นเกาะกลางน้ำแล้วแบบล้อมรอบด้วยทะเลสาบแล้วก็คือเป็นภูเขาล้อมรอบอย่างเงี้ยแบบสวยมากจริงๆตอนนั้นคือประทับใจมากๆ อันนี้เคยทำมาแล้วครับผมช่วงเรียนรอดอ แต่ก็ห่างหายไปนานอยากลองตัด skinhead อีกรอบหนึ่งไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นรู้สึกหัวโล่งๆดี ดูการ์ตูนนี่แหละครับเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายครับเหมือนจะดู Stand by Me มั้งโดเรมอน
อืมโดเรมอน
ร้องไห้แบบไม่หยุด <laughs> ร้องไห้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ ซิงเกิลใหม่ครับผมเพลง Before โฟร์ เธอร์ตี้ เนี่ยแหละครับทำบ่อยมากๆเลย น่าจะนอนง่ายเนี่ยแหละไม่รู้ทุกคนรู้หรือเปล่าเป็นคนนอนง่ายครับผมเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองเร็วมากๆ
ดีเนาะ
ส่วนใหญ่เวลาอาต้องไปไปแต่งหน้ามานะแล้วก็ใช้รีมูเวอร์นี่แหละครับผมแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าปกติผมจะอาบน้ำด้วยน้ำเย็นครับผมแล้วก็ล้างหน้าปกติเลยใช้ไม่เยอะครับจะใช้แค่เป็นเซรั่มเฉยๆแล้วก็มอยเจอไรเซอร์ก็นอนแล้วนอนครบแปดชั่วโมงครับทุกคนผมจะเป็นคนที่คือถ้าเรารู้ว่าพรุ่งนี้ตื่นเร็วก็จะเริ่มนอนเร็วสมมติว่าถ้าเรานอนดึกก็จะนอนตื่นที่มันสายหน่อยอะไรเงี้ยแต่ต้องครบแปดชั่วโมงครับ
ถึงหน้าใสอย่างนี้นี่เอง
โห ยังไม่ได้คิดเลยครับผมตอนนี้เหมือนแต่งงานกับงานนะครับ
เอาเวลาไหนพี่มี
<laughs> ทำงานไปก่อนครับผมเพราะว่ามีอะไรอีกหลายอย่างที่แบบอยากทำเยอะมากๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเรามีครอบครัวปุ๊บเหมือนเราแน่นอนความสำคัญเราจะแบ่งให้ครอบครัวเต็มที่แน่นอนก็เลยรู้สึกว่าอยากโฟกัสเรื่องงานก่อนผมก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ด้วยครับผมเพลง Before โฟร์ เธอร์ตี้ ครับผมก็ featuring กับแซมคิมด้วยแล้วก็ได้แซมคิมมา produce ด้วยก็ฝากด้วยนะครับทุกคนทั้ง YouTube ทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
เหมือนคุยกับคนที่มีระบบในชีวิต มากอะไรอย่างเงี้ยอืมคือเขาเป็นคนที่แบบอ่าต้องนอนแปดชั่วโมงนะครับก็คือว่าต้องเป็นคนที่มีระบบในชีวิตมากถึงจะนอนได้ประมาณแบบเวลาเท่านี้นะเพราะว่าด้วยการงานที่เขาเยอะมากถ้าเขาวางระบบทุกตารางไว้ไม่ดีนี่คือเขาไม่สามารถจะนอนได้แปดชั่วโมงแน่นอนเราดูสิเขาทำอะไรบ้างคืองานแบบเยอะมากทำทุกอย่างทำ everything แบบหลากหลายมากรู้สึกแบบโหคือต้องจัดสรรเวลาดีมากเห็นนอนได้แปดชั่วโมงนะแล้วต้องแบบต้องเป็น แล้วโชคดีที่เขาเป็นคนที่ shutdown เร็ว คือหมายความว่าปิดสวิตช์ปุ๊บหลับได้หลับได้ตลอดเวลามีเวลาเก็บงีบก็คือเก็บได้หมดอะไรเงี้ยและเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บอะไรมานั่งคิดอะไรเงี้ยก็คือตัดได้ตัดเลยปรับอารมณ์เร็วมากก็ถือว่าเป็นโชคดีทำให้เขาสามารถจะอยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเก็บสะสมพลังงานแล้วก็สามารถจะนอนได้แปดชั่วโมงถ้าอย่างเป็นพี่เนี่ยพี่จริงๆก็เป็นคนที่แบบทำหลายอย่างมากเหมือนกันแต่จะเป็นคนที่ไม่ได้นอนได้เยอะเท่าแปดชั่วโมงอะเป็นคนที่เหมือนกับ หกชั่วโมงก็จะตื่นแล้วอะไรเงี้ยเป็นพวก alert อะคือนอนได้แค่แบบห้าชั่วโมงหกชั่วโมงต้องตื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับอย่าทำตามเพราะรู้สึกว่าเราก็จะตาบวมหนังใต้ตาก็จะหย่อนคล้อยอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลต่อความผิวพรรณที่มันโทรมลงอะไรเงี้ยเราก็เราก็ต้องไปคอย boost อะไรต่างๆนานาตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าการนอนที่มันเยอะๆและนอนมีคุณภาพเนี่ยดีสุดแล้วเพราะว่าอย่างเขาฟังจากมิวนี่คือนอนแปดชั่วโมงปุ๊บหลับแล้วมีคุณภาพแน่นอนคือหลับสนิทอะไรเงี้ยอย่างเราอาจจะแบบไม่ได้หลับสนิทแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเออมันไม่ดีกับตัวเองนะอยากจะให้ทำแบบพี่มิวได้ก็จะดีเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่ทำไม่ได้ก็ต้องหาวิธีที่จะดูแลสุขภาพทางอื่นนะครับผมก็เข้าใจเลยเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ introvert เพราะนั้นจริงๆอะเป็นคนเหมือน extrovert เนาะแต่จริงๆเคยเป็น introvert มาก่อนเพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ชอบคุยกับตัวเองชอบอยู่กับตัวเองจะมีเวลาให้กับตัวเองเพราะฉะนั้น เราจะเสียเวลาตอนกลางค่ำกลางคืนในการเคลียร์ทุกอย่างกับตัวเองอะไรเงี้ยขณะที่พี่มิวเมื่อกี้ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่ตัดอะไรเร็วอยู่เลยก็นอนได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอิจฉาคนแบบนี้มากนะครับรู้สึกว่ามันดีนะมันดีกับการที่เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะ save พลังงานแล้วก็เข้าสู่โหมดที่ต้องพักผ่อนอย่างจริงจังอะไรเงี้ยโอ้อยากให้เป็นแบบนี้ ส่วนเรื่องอื่นเพิ่งรู้พี่มิวเล่นรักบี้โอ้ตอนเด็กๆก็ถือว่าโอ้เป็นกีฬาที่แบบไม่คิดว่าพี่มิวจะแบบเล่นรักบี้นะครับผมแต่จริงๆทรงพี่มิวก็เป็นคนทรงใหญ่อยู่แล้วนะครับรักบี้บาสอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องปกติที่ถ้าเป็นแบบคนหุ่นแบบพี่มิวจะเล่นก็น่าจะเล่นได้อะไรเงี้ยอืมแล้วก็ยังมีเรื่องเหมือนกับว่าอ่าเขาก็ถามเรื่องการเที่ยวเนาะว่าอยากจะไปเที่ยวไหนก็อยากจะไปเที่ยวรอบโลกอยากจะบินได้เพราะว่าที่ใหญ่ตอนนี้รถมันติดตอนนี้รถติดจริงจริงๆอยากจะให้วาร์ปได้มากกว่าจะบินได้นะครับอยากจะปุ๊บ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 ไปทุกที่มันจะดีมากในชีวิตนี้มันจะร่นระยะเวลาหลายๆอย่างในชีวิตไปได้เยอะมากนะฮะ อืมแล้วพูดถึงการไปเที่ยวรอบโลกพี่มิวยังไม่ได้ไปแฟนมีตเลยอ่ะอยากให้เขาได้ไปแฟนมีตอยากให้เจอแฟนๆต่างชาตินะคงจะแบบดีมากๆแฟนๆคงคิดถึงอ่ะแบบตอนนี้แบบกี่ปีแล้วว่าสองปี สองปีแล้วไหม หกสามหกสี่เนาะยังไม่ได้เจอกันเลยอ่ะสองปีกว่าแล้วอ่ะ อืมน่าจะมีโอกาสให้ได้มีโอกาสได้ไปเจอกันสักครั้งหนึ่งเนาะก็ยังดี โอเคครับอ่ะก็ถือว่าเราดูสองคลิปจบไปแล้วทำให้เรารู้จักรู้สึกว่าเราก็รู้จักพี่มิวมากขึ้นในหลายๆด้านนะเห็นความน่ารักเห็นหลายๆมุมมองที่เขาแบบว่าเออเขาทำนะ มีหลายๆอย่างที่เราไม่ได้คาดคิด อืม หรือว่าอย่างเกรดเนี่ยรู้เลยว่าเขาต้องเป็นคนเรียน เขาน่าจะเรียนได้หลายอย่างแหละ แต่คิดว่าเขาก็น่าจะเก่งเลขไม่งั้นคงไม่เรียนสายวิศวะอะไรอย่างเงี้ย อืม ส่วนการ์ตูน One Piece เนี่ยพูดเลยเป็นการ์ตูนที่ดี ใครยังไม่เคยอ่านนะครับ แนะนำให้ไปอ่านนะครับผมเป็นเป็นการ์ตูนที่ดีมากๆอีกเล่มหนึ่งนะคะ เรื่องนึงแต่ยังไม่จบเนาะก็อ่านไปเรื่อยๆ โอ้ก็ยังแต่งกันไม่หยุดหย่อนพอๆกับโคนันนะครับผมก็ยาวจริงๆแต่เป็นการ์ตูนที่ดีมากๆแต่การ์ตูนเส้นลายเส้นจะไม่สวยหน่อย แต่ถ้าใครอยากจะได้ลายอยากได้ลายเส้นสวยๆการ์ตูนดีหน่อยก็แนะนำเอ่อดาบพิฆาตอสูรนะครับ เห็นพี่มิวสะสมโมเดลเหมือนกันก็น่าจะอ่านเรื่องนี้เหมือนกัน อืม จริงๆเรามีความคล้ายมิวเยอะเหมือนกันนะ เป็นคนที่กินกาแฟไม่ได้ ต้องเป็นแบบ อืม ต้องเป็นมอคค่าอย่างเงี้ยกินได้แต่กาแฟนี่ไม่กินอะไรเงี้ยชอบกินพวกนมนมมากกว่า อืม จริงๆก็มีหลายๆอย่างแอบคล้ายพี่มิวเมื่อกี้ฟังแล้วรู้สึกว่าทำไมคล้ายตัวเราจังเลย มีความหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันอยู่ เป็นพวกบ้างาน เป็นพวกกอดกับงาน แต่งงานกับงานอะไรอย่างเงี้ย อืม กีฬาที่ไหนก็คล้ายๆกันบาส สมัยก่อนก็บาสแบดมินตันอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่ามีความคล้ายพี่มิวเยอะมาก แต่จะมีเรื่องแค่การนอนที่ไม่ได้คล้ายพี่มิวอิจฉาพี่มิว <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็ถือว่าวันเกิดน้องมารู้จักตัวตนน้องมากขึ้นนะครับผมคิดว่าแฟนๆคงจะมีความสุขไปเหมือนกับพวกกับกับกับ คิดว่าแฟนๆคงจะมีความสุขในวันนี้นะครับไปพร้อมๆกันเหมือนกันนะครับก็ถือว่าทำคลิปนี้ขึ้นมาเป็นคลิปพิเศษละกันและเดี๋ยวอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะมีคลิปคู่กับมิวกลัฟอีกคลิปหนึ่งที่จะปล่อยออกมานะครับผมก็ฝากติดตามด้วย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย